อ่ะ ครับมื้อนี้มา เขาเจ้าไปเล่นสงกรานต์แต่ว่าทางนี้สิหาแหย่ดอก <laughs> บ่ได้เล่นสงกรานต์นะว่าเจ้าดอก อ่า เบิ่งครับ หูแหย่ สิได้บ่มื้อนี้ อ่ะเบิ่ง มืออาชีพกล มึงหันกลไปหู้หนึ่ง แง่นี่จากโอ้เสียดายครับ นี่แก่มือ เอา มันอัดหู้ไว้ป่ะ อ๋อเห็นอยู่ เอออ๋อตรงนี้สิโอ้มืออาชีพ เราว่าเอาคน ว่าเอาดินอันไว้เว้ยโอ้มันก็บ่ได้แหละเนาะ มืออาชีพกับมือสมัครเล่นมันก็ต่างกันอยู่ อ่านี่ครับโอ้กำลัง แต่ว่ามือนี้บ่ได้หาเปียวได้ครับ
คือหน่อยเขาหน่อยเขาสิบ่
เออเป็นเรื่องสี่แล้วว่าหันก็ได้ เอาเบิ่งมืออาชีพก้นกับอันมือสมัครเล่นก้นอันนี้มืออาชีพครับ มือหันมือสมัครเล่นก้นนี่โอ้เนี่ยออก บ่ครับไหลไหลไปน้ำทางมัน อยู่ๆมันผึบออกมาเลยเด้ ผมว่าอ่านมันไป ลุ้นกันครับ มีให้บ่มี
เลิกเลย
นี่ละทำนี่ละ มืออาชีพกับมือสมัครเล่นกล
มันคือหายไปเหมือนกัน
บ่หาย มันอ่านหู้ไว้เนาะบ่ได้แท้เนาะ มันก็ฉลาด เออนั่นแหละหู้อยู่หั่นล่ะ มันนี่ครึ้มครับแบบว่า บ่มีแดด เนี่ยมันก็ ที่อยู่ในนี่ล่ะ
โอ้ แม่มันแง่กันได้เลย
โอ้หันละตื่นหนึ่ง
แม่นเป็นน้ำหูต่อ
โอเคไหนไหนดูดิ
Wow.
โอ้ดีออกมาว่าหันเอาหันหันมาหันหันหน้ามาทางพี่
แม่แม่แม่
เนี่ยเถือกอยู่ เถือกจะว่าตัวน้อย
แม่ แม่แม่
ครับคอนเทนต์วันนี้ ได้หนึ่งตัว เป็นแย้ แย้เด็กตัวเล็กๆนะครับ ได้แล้วโอ้เดี๋ยวปล่อยแล้วครับอันนี้คือเป็นคอนเทนต์ซื้อ เดี๋ยวปล่อยมันจะได้สวนสัตว์ครับนี่ เป็นแย้เถือกตัวนี้หน่อยครับไป ไปแล้ว นี่ครับคอนเทนต์ ฮะ แถบแดงเออ